ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็สวัสดีเพื่อนครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้ครูเล็กก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของการทำแบบทดสอบอาด้วย Google Form นะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะครูเล็กก็ได้ พิมพ์ในส่วนของคำนำหน้าชื่อนามสกุลระดับชั้นแล้วก็เลขที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งต่อไปนี้ครูเล็กก็จะไปตกแต่งในส่วนของหัวข้อสอบก่อนนะคะ ซึ่งครูเล็กก็ได้ทำไฟล์รูปภาพเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปคลิกที่ ปรับแต่งธีมนะคะ คลิกหนึ่งครั้งแล้วไปเลือกรูปภาพนะคะ เมื่อเลือกรูปภาพเสร็จแล้ว รูปภาพที่มีอยู่แล้วเราสามารถคลิกใช้ได้เลยนะคะ ทีนี้รูปภาพที่เราตกแต่งเอง หรือรูปภาพที่เราไปเซฟ มาจาก Google หรือว่าไปหามาจากเว็บ Google ก็แล้วแต่นะคะ เราก็มาคลิกที่คำว่าอัปโหลดนะคะ คลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นเราก็คลิกคำว่าเรียกดูนะคะ เพื่อที่จะไปหาไฟล์รูปภาพมา นี่คือไฟล์รูปภาพที่ครูเล็กได้สร้างเอาไว้นะคะครูเล็กก็คลิก วี สาม แล้วก็กด Open นะคะ รอสักครู่นะคะ ค่ะ นี่คือไฟล์รูปภาพที่ครูเล็กอัปโหลดมานะคะ จากนั้นเรากดปุ่มเสร็จสิ้นนะคะ กดปุ่มเสร็จสิ้นนะคะ เราก็จะได้ ในส่วนของแบนเนอร์สวยๆ ในหัวในส่วนของตัวข้อสอบของเรานะคะ จากนั้นเราจะมาเปลี่ยนสีธีมหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับ คุณครูผู้สอนนะคะว่าคุณครูต้องการสีในส่วนของเส้นขอบแบบนี้อ่ะมันจะเปลี่ยนให้เราเลยนะคะ สังเกตนะคะว่าเราต้องการสีแบบไหนประมาณไหนนะคะ เราก็คลิกเลือกได้เลยนะคะ ในส่วนของสีพื้นตรงนี้เราก็กำหนดเลือกได้เลยนะเราก็เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดปุ่มกากบาทออกไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาทำในส่วนของตัวข้อสอบนะก่อนอื่นเลยให้เราไปที่ตัวฟันเฟืองหรือว่าการตั้งค่านะคะ เราไปที่เมนูแรกเลยก็คือทั่วไปนะคะ ในส่วนของการรวบรวมอีเมลในที่นี้ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับคุณครูประจำชั้นนะคะ หรือว่าคุณครูผู้สอนว่าต้องการรวบรวมอีเมลเด็กนักเรียนหรือเปล่า ถ้าหากต้องการเราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ แต่ถ้าหากเราไม่ต้องการเราก็ เอาเครื่องหมายถูกออก ส่วนต้องการลงชื่อเข้าใช้หรือเปล่า จำกัดให้ตอบกลับได้เพียงหนึ่งครั้งไหมถ้าต้องการเราก็คลิกค่ะ ถ้าไม่ต้องการเราก็ไม่ต้องไปติ๊กใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ผู้ตอบสามารถแก้ไขหลังจากส่งนะคะ หรือว่าดูแผนภูมิสรุปและข้อข้อความตอบกลับหรือไม่นะคะ อันนี้เราก็ขึ้นอยู่กับครูประจำวิชาเหมือนกันนะคะ จากนั้นให้เรามาที่นำเสนอนะคะ การนำเสนอในที่นี้นะคะ การแสดงความคืบหน้าเวลาเด็กนักเรียนทำแบบทดสอบอะค่ะ มันจะมีแถบสีอยู่ด้านล่างนะคะ ซึ่งจะบอกว่า เด็กนักเรียนทำข้อสอบเสร็จหรือยังนะคะ มันก็จะแสดงแถบสีนะคะ สับเปลี่ยนลำดับของคำถามนะคะ ในการสับเปลี่ยนลำดับของคำถามก็คือคุณครูห้ามใส่หมายเลขนะคะ หมายเลขข้อสอบอย่างเช่นข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้านะคะ ให้เรานำเลขหน้าข้อสอบออกไปได้เลยนะคะ แสดงลิงก์เพื่อการส่งการตอบกลับอื่นหรือไม่ อันนี้ ติ๊กได้เลย ในส่วนของการสับเปลี่ยนลำดับอของคำถาม ถ้าคุณครูไม่สับเปลี่ยนก็ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกออกไปนะคะ แต่หากสับเปลี่ยนเราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกแบบนี้นะคะ ต่อไปแบบทดสอบนะคะ แบบทดสอบ มันจะอยู่แบบนี้อยู่นะคะ ตอนแรกนะคะ ให้เราคลิกนะคะ คลิกทำแบบทดสอบนะคะ ประกาศคะแนนทันทีหลังจากที่ส่งคำตอบนะคะ ส่วนผู้ตอบสามารถดูอะไรได้บ้าง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณครูผู้สอนเหมือนกันว่าต้องการให้ดูคำตอบที่ตอบผิดเราก็ใส่ลงไปค่ะ คำตอบที่ตอบถูกเราก็ใส่ลงไป ค่าคะแนนเราก็ใส่ลงไป เวลาเด็กนักเรียนสอบเสร็จแล้ว เด็กนักเรียนจะได้รู้ว่าคะแนนของตัวเองได้เท่าไหร่นะคะ ในที่นี้ครูเล็กไม่ให้ดูสักอย่างหนึ่งนะคะจากนั้นเมื่อเรากำหนดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดปุ่มบันทึกค่ะ เมื่อเรากดปุ่มบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ ส่วนแรกของข้อสอบนะคะ ก็จะมีคำนำหน้าชื่อสกุลระดับชั้นเลขที่ ตรงนี้ในส่วนของตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไป เวลาเราจะกดเพิ่มส่วนนะคะ ให้เราคลิกก่อนนะคะ คลิก คลิกตรงนี้ก่อนเลย แล้วเรามาเพิ่มส่วน นะ เมื่อกี้คือส่วนแรกนะคะ นี่คือส่วนที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเราก็มาเพิ่มเป็นส่วนที่สอง จากนั้น ส่วนที่ไม่มีชื่อตรงนี้นะคะ ให้เราพิมพ์ลงไปเลยค่ะ ข้อสอบ ข้อสอบ มีทั้งหมด สามสิบ ข้อนะ มีทั้งหมด สามสิบ ข้อนะคะ คำอธิบายก็คือให้นักเรียน ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ ถูกต้อง ถูกต้องที่สุด เพียงคำตอบเดียวนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนหัวข้อในส่วนของอ่าข้อสอบส่วนที่สองนะคะ ต่อไปค่ะ เราไปเพิ่มคำถามนะคะ เราไปเพิ่มคำถาม อ่า นี่คือคำถามนะคะ จากนั้นวิธีการที่จะทำให้ข้อสอบรวดเร็วนะคะ เราก็ใช้วิธีในการ copy ค่ะ ซึ่งครูเล็กก็ได้เปิดในส่วนของข้อสอบเอาไว้แล้วนะคะ จากนั้น อ่า วิธีการก็คือนะคะ เดี๋ยวครูเล็กซูมก่อนนะคะ อ่านะคะ โจทย์นะคะให้เราคลิกนะนำ cursor ไปวางไว้บรรทัด อักษรตัวสุดท้ายของบรรทัด นั้นนะคะ จากนั้นเราก็ drag เมาส์ค่ะ เมื่อ drag เมาส์แล้วเราสามารถนะคะคลิกลากแบบนี้ได้เลยนะคะ คลิกลากไปวางแบบนี้ได้เลยนะคะอ่านี่คือวิธีที่หนึ่งนะคะ คลิกลากแล้วก็นำไปวางได้เลยนะคะ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราคลิกลากแล้วนะคะอ่าเราก็คลิกดูนะคะ มันก็ยังคงเป็นแถบสีสีดำอยู่นะคะ จากนั้นเราก็คลิกในส่วนของ Choice ค่ะ คลิก ลงไปนะคะ แล้วก็ลากแบบนี้ ให้เรากดปุ่ม Control ค้างไว้แล้วกด C นะคะ ก็คือ Control C เป็นการคัดลอก จากนั้นเรามาคลิกที่ตัวเลือกที่หนึ่งให้เป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ จากนั้นเรากด Control V ค่ะ อ่าเราก็ได้ในส่วนของ Choice เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ให้เราไปคลิกในส่วนของจำเป็น แล้วก็ สลับ ลำดับของตัวเลือกนะคะ สลับลำดับของตัวเลือก ส่วนการเฉลยนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปก็คือเราจะทำในส่วนของข้อที่สองทำยังไงนะคะ เราก็กดตัวนี้ค่ะ ก็คือการทำสำเนานั่นเองนะคะ เมื่อเรากดการทำสำเนานะ มันก็จะมาหมดเลยนะคะ มันจะมาหมดเลย จากนั้นเราก็ copy ในส่วนของ คำถามข้อที่สองนะคะ Control C นะคะอ่าให้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ Control V ค่ะ Control V นะ Control V อันนี้คือเราลบออกไปเลยนะคะ ให้เหลือเพียงตัวเลือกเดียวนะคะ จากนั้นให้เรากด Choice ค่ะ ลากแบบนี้นะคะ Control C อ่านะ ให้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้ แล้วเราก็ Control V ค่ะ นี่คือในส่วนของการคัดลอกนะคะอ่าเดี๋ยวทำอีกข้อหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างนะคะ ต่อไปเราก็ทำการทำสำเนาอีกนะคะทำสำเนาอีกนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ อ่าข้อที่สามเราก็ Copy ไปนะคะ Copy แล้วก็ให้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็ Control V ค่ะ อ่าในส่วนของตัวเลือกเราก็ลบออกไปค่ะ ลบออกไป จากนั้นเราก็ Copy Choice เหมือนเดิมนะ Copy Choice เหมือนเดิม Control C อ่าให้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้ Control V นะคะ นี่คือการอ่า Copy ข้อสอบนะ เป็นการ Copy ข้อสอบนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือจะเป็นการแปลงนะ เป็นการแปลงข้อสอบนะ ซึ่งครูเล็กก็ได้ทำคลิป ส่งไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ในเรื่องของของการแปลงข้อสอบนะคะ แต่ว่าในส่วนของ Builder ตัวนั้นนะคะ เขาจะมีจำกัดในส่วนของโควต้านะคะว่า หนึ่ง หนึ่งบัญชีได้ได้สองไฟล์อะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ หวังว่าคุณครูทุกท่านคงจะเข้าใจแล้วก็สามารถ ทำกันได้นะคะ ก็วันนี้ก็ขอสวัสดีแล้วก็ขอบคุณค่ะ